ครับผมเป็นตัวแทนของกลุ่ม STARK ตัวจริงนะครับ แล้วก็มีที่ปรึกษาคือทนายจินนะแย้มอ่วมนะครับ วันนี้จะมาขอสอนวิธีนะครับ การกรอกข้อมูล online นะครับ ในการขอรับชำระหนี้แผนฟื้นฟูกิจการ บริษัทเฟลดอทอินเตอร์เนชั่นแนลไทยแลนด์จำกัด กรณีผู้ถือหุ้นกู้ ได้รับความเสียหายจากมูลละเมิดคดีอาญานะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าไปกรอกข้อมูลได้เนี่ยนะครับ เราต้องมีการสมัครนะครับ เพื่อขอ username และ password ก่อนนะครับ เอกสารที่เตรียมนะครับ คือ หนึ่ง คือรูปถ่ายหน้าตรงพร้อมถือบัตรประชาชนนะครับ สอง คือรูปถ่ายบัตรประชาชนนะครับ โดยไม่ต้องแค่คาดรับรองสำเนาถูกต้องนะครับ และที่สำคัญคือเราต้องเตรียมอีเมล address ไว้ที่เป็นอีเมลที่เราสามารถเปิดได้จริงนะครับ เพราะต้องเป็นตัวรับข้อมูลในการเป็นตัวเลขนะครับ ที่จะใช้ในการกรอกเพื่อขอเข้าล็อกอินเข้าระบบนะครับ หรือรับรหัส โอ ที พี นั่นเองนะครับนะครับ ขั้นตอนการสมัครนะครับ ผมจะขอข้ามไปนะครับ ขั้นตอนการยื่นขอรับชำระหนี้ online นะครับแต่เราล็อกอินไปแล้วเนี่ย ก็จะมีการขั้นตอนการขอยื่นรับชำระหนี้นะครับ เอกสารที่เราต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับ ได้แก่นะครับ การคำนวณดอกเบี้ยมูลละเมิดนะครับ และก็ดอกเบี้ยที่เราได้รับชำระหนี้เตรียมไว้นะครับ สองก็คือใบหุ้นกู้นะครับ นับหน้าหลังนะครับ เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ พร้อมขีดค่านะครับ ใช้ประกอบการยื่นขอรับชำระหนี้เท่านั้นนะครับ พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องนะครับ เอกสารคำฟ้องคดีอาญานะครับ แล้วเอกสารท้ายฟ้องนะครับ เอกสารคำฟ้องหมายเลขสาม งบการเงิน STARK ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งเอกสารข้อ สอง ข้อ สาม เนี่ยนะครับ ทีมงานจะเตรียมไว้ให้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องนะครับ เอกสารเพิ่มเติมในกรณีที่เราสามารถหาได้นะครับ ข้อ สี่ นะครับ หลักฐานการจ่ายเงินซื้อหุ้นกู้นะครับ พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องนะครับ หมายความว่าเราซื้อหุ้นกู้วันไหนนะครับ อันนี้จะเป็นวันที่เราใช้สามารถในการคิดดอกเบี้ยมูลละเมิดเริ่มจากวันนั้นนะครับ แต่กรณีที่หาหลักฐานไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องแนบไปนะครับ เราอนุโลมใช้การคิดดอกเบี้ยมูลละเมิดเริ่มจากวันที่มีการออกใบหุ้นกู้นะครับ ข้อ ห้า นะครับ หลักฐานการรับชำระดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับ เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องนะครับ ก็คือใบรับรองหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ ที่ผู้ซื้อหุ้นกู้ STARK เนี่ยนะครับ ได้รับในการส่งมาที่บ้านนะครับนะครับ ถ้าใครมีเอกสารครบก็แนบส่งไปด้วยนะครับ แต่กรณีที่ใครไม่มีเอกสารนะครับ อาจจะใช้นะครับวิธีอื่นในการแนบไปก็ได้เช่นนะครับ ใน เค มาย Invest นะครับ ที่ ทางกสิกรเนี่ยได้ยื่นคำร้องขอชำระหนี้กับปปงนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปดูได้นะครับ หรือในบางคนที่ ลงใบหุ้นกู้ภายในพอร์ตนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยลงไปใน InnovestX เขาก็จะมีรายงานการรับดอกเบี้ยมาทุกเดือนที่อีเมลของเรานะครับ แต่ว่าถ้าหลักฐานตัวนี้หาไม่ได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องส่งก็ได้นะครับ นะครับ หลักฐานในการสมัครล็อกอินนะครับ มีสองอันเนาะนะครับ รูปถ่ายหน้าตรงพร้อมถือบัตรประชาชน แล้วก็บัตรประชาชนนะครับ หลักฐานการลงทะเบียนขอรับชำระหนี้นะครับ ใบหุ้นกู้นะครับ นะครับ ขีดค่านะครับ ใช้ประกอบการยื่นขอรับชำระหนี้เท่านั้นนะครับ พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องคาดให้ถูกนะครับ ใช้ประกอบการยื่นขอรับชำระหนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เอกสารคำฟ้องอาญานะครับ พร้อมเอกสารท้ายฟ้อง หนึ่ง และ สอง นะครับ ซึ่งจะเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ ซึ่งทางทีมงานเตรียมไว้ให้นะครับ เอกสารท้ายคำฟ้องหมายเลขศาลนะครับ งบการเงิน STARK ปี หกห้า นะครับ ก็คืองบการเงินของ Price Water นะครับ ที่ ที่ออกมานะครับ อันนี้ทางทีมงานก็จะเตรียมไว้ให้เหมือนกันนะครับ อันนี้หลักฐานการซื้อหุ้นกู้นะครับ อย่างของผมก็โอนผ่านแอปของ เอส ซี บี นะครับ ก็จะมีสลิปโอนเงินนะครับ คือยอดซื้อหุ้นกู้ หนึ่งล้านบาทนะครับ ก็ถ้าใครมีก็แนบหลักฐานตัวนี้ไปด้วย เพราะว่าวันที่จ่ายเงินนะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นวันที่ เพิ่มในการรับชำระหนี้ได้ เพราะเราจะใช้ในการคิดดอกเบี้ยมูลละเมิดนะครับ แต่ว่าถ้ากรณีที่ไม่มีนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น สองห้าห้า นะครับ ผมก็จะใช้วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นตัวคิดเริ่มต้นแทนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ดอกเบี้ยที่ได้รับชำระคืนเนี่ยมันจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ตกประมาณล้านละ หนึ่งร้อยสามสิบหก บาทต่อวันนะครับ ซึ่งสูงสุดเนี่ยมันจะได้แค่ สาม วันนะครับ หลักฐานที่ห้านะครับ ก็คือหลักฐานที่เราได้รับดอกเบี้ยหุ้นกู้มาแล้วนะครับ ก็ปกติก็จะมีแบบรับรองหักภาษีหน้าที่จ่ายส่งมาที่บ้านนะครับ ถ้าใครรวบรวมครบก็ส่งแนบไปด้วยนะครับ นะครับ หรือทางเลือกอื่นๆนะครับ อาจจะใช้ statement ไปขอที่แบงก์ก็ได้ว่า เอ๊ะ เราได้รับดอกเบี้ย เมื่อไหร่บ้างนะครับ แต่ว่าวิธีนี้ก็ต้องเสียเงินเพิ่มแล้วก็ยุ่งยากนะครับ หรือว่าคนที่อยู่ในพอร์ตหุ้นก็ลองเช็คดูว่าพอร์ตหุ้นของเราเนี่ยมีการส่งข้อมูลไปที่อีเมลหรือเปล่านะครับ อย่างผมนี่ตัวอย่างคือนี่เขาส่งมาที่พอร์ตหุ้นนะครับ นะครับ เข้ามาที่อีเมลนะครับ ก็จะมีการ ข้อมูลในการรับ ดอกเบี้ยนะครับ หรือว่าขอจาก เค มา Invest นะครับ ตรวจสอบข้อมูลการยื่นขอคุ้มครองสิทธิ์นะครับ วิธีนี้เนี่ยต้องมีการสมัคร K Plus ก่อนนะครับ แล้วมีการยืนยันตัวตนนะครับ บางคนก็อาจจะทำไม่ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นได้ในเฉพาะรุ่น สองสามเก้า สองสี่เก้า นะครับ สองสี่ห้า สองห้าห้า นะครับ เพราะว่า สองสี่สอง เนี่ยจะเป็นของ Asia Plus นะครับ และอาจจะเป็นวิธีอื่นๆที่เราพอหาได้นะครับ แต่ว่ากรณีที่ไม่มีนะครับ ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ เราสามารถคำนวณดอกเบี้ยที่เราได้รับมาแล้วเนี่ยจากตารางที่ทีมงานจัดเตรียมไว้ให้ได้นะครับ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรามี user และ login password แล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะสอนวิธีการเข้าระบบนะครับ อ่า แล้วเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมบังคับคดีนะครับ เลื่อนลงมาที่ e-service นะครับ ตรงระบบการยื่นคำร้องทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ กดเข้าไปนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เข้าไประบบยื่นคำขอรับชำระหนี้ทางอิเล็กทรอนิกส์ คดีฟื้นฟูกิจการของลูกหนี้นะครับ นะครับ มันก็จะสู่เข้าสู่หน้าล็อกอินนะครับ เราก็ใส่ username ที่เราได้รับมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขบัตรประชาชนนะครับ password นะครับ อ่า นะครับ กดเข้าไป ล็อกอิน ทีนี้ขั้นตอนนี้มันจะยังเข้าไม่ได้เพราะว่า เขาจะส่งรหัส โอ ที พี ไปที่อีเมลเรานะครับ แล้วก็กลับไปเปิดที่อีเมลเรา จะได้เลขหกหลักมานะครับ ค่อยกรอกเข้าไปอีกทีนึงนะครับ ซึ่งตัวเลขนี้จะเปลี่ยนทุกครั้งในการล็อกอินนะครับ ฉะนั้นอีเมลเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ อ่า เข้าไปนะครับ อ่า อันนี้จะเข้าไปในหน้านี้นะครับ เราเข้าไปตรงไหนก็เข้าไปตรงนี้นะครับ ยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีฟื้นฟูกิจการของลูกหนี้นะครับ เข้าไปหน้านี้นะครับ เราหาบรรทัดที่เป็นของบริษัท Phelps Dodge International Thailand จำกัดนะครับ กดเลือกคดีนะครับ เสร็จแล้วก็ดูว่าเรายื่นแบบไหนนะครับ ก็ผมจะสอนวิธีการแบบยื่นด้วยตนเองนะครับ กดยื่นด้วยตนเองนะครับ แล้วก็กดใช่นะครับ แล้วก็กดถัดไป อ่า พอมาถึงหน้านี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยว่ามันถูกต้องไหม ถ้าผิดก็สามารถกลับไปแก้ไขได้นะครับ กดถัดไป นะครับ อันนี้อยู่ในหน้านะครับ เลือกรายการประเภทมูลหนี้นะครับ มันจะติ๊กได้หลายช่อง แต่ให้ติ๊กได้แค่ช่องเดียวนะครับ คือข้อ สามสิบสาม นะครับ ค่าเสียหายมูลละเมิดนะครับ เพราะเราฟ้องในคดีเรื่องของคดีอาญานะครับ กดถัดไป นะครับ เข้ามาสู่หน้านี้ ข้อมูลรายละเอียดมูลหนี้นะครับ นะครับ ไล่ลงมาจะเห็น ช่องแรกนะครับ ค่าเสียหายมูลละเมิดนะครับ เลขที่สัญญาไม่ต้องใส่นะครับ ไม่มีนะครับ หมายเหตุรายละเอียดไม่ต้องใส่นะครับ ไม่มีนะครับ วันที่ผิดนัดชำระ อันนี้คือต้องใส่เป็นอันสำคัญนะครับ สามารถใส่ได้สองแบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง คนที่มีใบเสร็จในการซื้อหุ้นกู้เนี่ย ก็ใส่วันที่เราจ่ายเงินซื้อหุ้นกู้นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะจ่ายเงินได้ สาม วันก่อนที่ออกใบหุ้นกู้นะครับ หรือคนที่หาใบเสร็จไม่เจอนะครับ เราก็ไม่ต้องแนบเอกสารไปนะครับ เราก็ใช้เป็นวันที่ออกใบหุ้นกู้แทน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมซื้อรุ่น อ่า สองห้าห้า เอ นะครับ เขาก็จะออกใบหุ้นกู้วันที่ วันที่ สิบสอง นะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมก็ติ๊กเข้าไปนะครับ อ่า นะครับ วันที่ทำสัญญาไม่ต้องใส่นะครับ นะครับ เอามาที่แท็บ แท็บถัดไปนะครับ อ่า เงินต้น ต้นเงินค้างชำระนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่เราต้องใส่มูลหนี้แล้วนะครับ นะครับ อ่า นะครับ จะเห็นว่าวันที่ที่เราใส่ข้างบนเนี่ยมันจะลงมาอัตโนมัติในระยะเวลาการคำนวณดอกเบี้ย เบี้ยตั้งต้นนะครับ นะครับ ส่วน วันที่ แปด เดือนสอง นะครับ หรือ แปด กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือวันที่ศาลมีคำสั่งฟื้นฟูกิจการนะครับ อันนี้เขาจะมีเติมไว้ให้แล้วนะครับ เงินต้นที่เราต้องชำระก็คือ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ อันนี้ผมสมมุติไป หนึ่ง ล้านบาทนะครับ สกุลเงินกดบาทนะครับ ดอกเบี้ยที่ต้องชำระก็คือดอกเบี้ย มูลละเมิดนะครับ ไม่ใช่ดอกเบี้ยหน้าไปหุ้นกู้นะครับ คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจะเท่ากันหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวนดอกเบี้ยนะครับ ใส่ไปนะครับ ก็จะได้ผลรวมออกมานะครับ จำนวนดอกเบี้ยเนี่ยคิดยังไงนะครับ มันมีวิธีคิดอยู่นะครับ ก็คือคิดจากดอกเบี้ยมูลละเมิดนะครับ ที่ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินต้นนะครับ หักลบกับดอกเบี้ยที่เราได้รับชำระมาแล้วนะครับ นะครับ สำหรับคนที่มีสลิปการรับดอกเบี้ยนะครับ นะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ไปลบกับดอกเบี้ยมูลละเมิดที่เราคิดได้ได้เลยนะครับ แต่กรณีที่คนที่ไม่สามารถ หาจำนวนดอกเบี้ยที่เราได้รับมาแล้วได้เนี่ย ผมก็จะมีตาราง Excel ในการคำนวณให้นะครับ ดอกเบี้ยที่เราได้มาเนี่ยนะครับ ใช้ดอกเบี้ยก่อนหักภาษีนะครับ เป็นมูลหนี้ดิบนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการใช้ตาราง Excel ให้ดูนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวทีมงานจะแชร์ให้ใช้นะครับ เรามาดูที่ตาราง Excel นะครับ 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 อ่า จะมีช่อง A คือเงินต้นเนี้ย ช่องนี้สามารถเปลี่ยนได้ เช่น อ่า เงินต้น หนึ่งล้านบาทนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างขึ้นไปนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นะครับ อีกช่องหนึ่งที่แก้ได้คือจำนวนวันที่ซื้อก่อน เช่น ผมซื้อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ แต่ว่าใบหุ้นกู้ออกวันที่ สิบสอง นะครับ ผมก็ใส่ หนึ่ง นะครับ นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยผมจะกรอกในการคิดวันที่ออกใบหุ้นกู้คือวันที่ สิบสอง นะครับ แต่หลังจากนั้นเราไปดูตรงไหน เราก็ไปดูชื่อรุ่นของเรานะครับ รุ่น สองห้าห้า เอ นะครับ มันก็จะมี สอง บรรทัดนะครับ หนึ่ง วันออกหุ้นกู้กับวันที่ซื้อนะครับ ถ้าเราใช้วันตามที่เป็นวันเป็นใบวันออกหุ้นกู้เนี่ยนะครับ เราก็จะใช้บรรทัดที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราใช้วันที่ซื้อเนี่ย เราก็จะใช้ตัวเลขของวันบรรทัดที่สองนะครับ นะครับ แล้วเข้าไปดูตรงไหนนะครับ อันนี้ อ่า ดูที่แถว B อันนี้คือดอกเบี้ยมูลละเมิดนะครับ คือดอกเบี้ยที่เราต้องได้จากการทำมูลละเมิดนะครับ นะครับ แถว C คือดอกเบี้ยที่เราได้รับชำระมาแล้วก็คือดอกเบี้ยที่ STARK จ่ายให้เรามาแล้วนะครับ ในแต่ละรุ่นในช่วงที่เขายังไม่ผิดนัดนะครับ นะครับ แถว D คือดอกเบี้ยคงเหลือนะครับ ตัวเลขนี่แหละคือแถว D นะครับ แถว D เนี่ยก็คือดอกเบี้ยมูลละเมิดนะครับ ลบกับดอกเบี้ยที่ได้รับชำระ จะได้เป็นแถว D นะครับ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่เราเข้าไปกรอกนะครับ ในตารางนะครับ อันนี้ก็ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบแปดบาทห้าสิบหกสตางค์นะครับ นะครับ นะครับ ตัวเลขตรงถูกต้องนะครับ เข้าไปกรอกนี้ ระบบก็จะคำนวณอัตโนมัติเป็นยอดรวมให้ก็คือเงินต้นบวกกับจำนวนดอกเบี้ยนะครับ นะครับ ยกตัวอย่างอันนึง เกิดเอ๊ะใครมีหลายรุ่นทำยังไงนะครับ มันสามารถเพิ่มข้อมูลได้นะครับ ก็คือกดไปที่เพิ่มต้นเงินค้างชำระที่ขวาบนนะครับ ของตารางนะครับ เพิ่มเข้าไป อ่า สมมติว่าผมมีรุ่น อ่า สองสี่สอง เอ อีก ห้าแสน บาท ผมก็ใส่ไป ห้าแสน นะครับ เลือกบาทนะครับ ดอกเบี้ยร้อยละห้าเหมือนกันนะครับ เหมือนกับทุกรุ่นนะครับ อ่า รุ่นนี้ออกวันที่เท่าไหร่นะครับ ออกวันที่ อ่า ผมเข้าไปดูนะ ผมจำไม่ได้ก็คือวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ ก็ใส่เข้าไป สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี หกห้า นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นวันที่เริ่มคำนวณดอกเบี้ยมูลละเมิดนะครับ จำนวนดอกเบี้ยนะครับ อันนี้เราไม่มีใบสลิป ไม่แน่ใจว่ามันได้รับมาเท่าไหร่ เราก็ไปใช้ Excel ในตัวช่วยนะครับ ขึ้นไปเปลี่ยนเงินต้นนะครับ ห้าแสน บาทนะครับ ห้าแสน บาท เช็คตัวเลขถูกต้องนะครับ ห้าแสน บาท แล้วเราเข้าไปดูที่ สองสี่สอง เอ นะครับ ดอกเบี้ยมูลละเมิดที่คิดได้คือ สามหมื่น นะครับ หกร้อยแปดสิบสี่จุดหกสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ดอกเบี้ยที่เราได้รับชำระมาแล้วคือ เก้าพันเก้าร้อยสิบเจ็ดบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์นะครับ ดอกเบี้ยคงเหลือคือ สองหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบหกบาทแปดสิบหก สตางค์นะครับ ก็ Copy ไปได้เลยนะครับ เรากลับเข้าไปหน้านี้แล้วก็กด paste นะครับอ่าเรียบร้อยคำนวณออกมาได้ดอกเบี้ยที่เราต้องได้คือ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบหกบาทแปดสิบหกสตางค์นะครับลองไปเช็คความถูกต้องอีกทีนึงนะครับ ตรงไหมนะครับ มันอยู่ในแถว F นะครับอ่าตรงถูกต้องนะครับนะครับ กลับไปที่หน้าเดิมนะครับ กลับที่หน้าเดิมอ่ากลับที่หน้าเดิมนะครับ เสร็จแล้วไปที่หน้าของการเพิ่มหลักฐานนะครับ หน้าจากการเลือกหลักฐานนะครับ หลักฐานก็ที่เป็นมาตรฐานหนึ่งก็จะมีอยู่ห้าอันนะครับ กดไปเลยห้าทีนะครับหนึ่งนะครับ ใบหุ้นกู้นะครับ ผมพิมพ์ว่าใบหุ้นกู้ ใบใบหุ้นกู้สองห้าห้านะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับอ่าแล้วก็คำฟ้องนะครับคำฟ้องคดีอาญานะครับนะครับ แล้วงบการเงินนะครับครับ เอกสาร เอกสารจ่าย ซื้อหุ้นกู้นะครับ แล้วก็อะไรคือเอกเอกสารได้รับชำระดอกเบี้ยนะครับแต่เรื่องวันนี้เรามีหุ้นกู้สองรุ่นเนาะนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ ใบหุ้นกู้สองสี่สองนะครับอ่านะครับหลักทรัพย์ประกันไม่มีไม่ต้องเลือกนะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ประกันไม่มีนะครับ ไม่ต้องใส่ สกุลเงินก็ไม่ต้องใส่นะครับ อัปโหลดไฟล์อย่างเดียวนะครับอ่าก็ไปเลือกอัปโหลดไฟล์นะครับ ไปหุ้นกู้นะครับ ผมเตรียมไปแล้วก็จะง่ายนะครับ ใบหุ้นกู้นะครับคำฟ้องคดีอาญา อันนี้จะเหมือนกันทุกคนนะครับคำฟ้องคดีอาญา งบการเงินก็จะเหมือนกันทุกคนนะครับ ทีมงานเตรียมไว้ให้นะครับ เอกสารการจ่ายซื้ออ่าผมมีนะครับ ก็สี่นะครับ ผมซื้อวันที่สิบเอ็ดนะครับ แต่ตัวอย่างเนี่ยผมคิดจากวันที่สิบสองไปออกหุ้นกู้นะครับ หลักฐานการรับดอกเบี้ยนะครับอ่าอันที่หกนี่ผมไม่มีก็ไม่เป็นไร ยกตัวอย่างเว้นว่างไว้ก็ได้ครับนั่นก็ลงไปนะครับ เห็นปุ่มสีส้มนะครับ กดบันทึกมูลหนี้ กดเซฟนะครับนะครับ แล้วลงไปที่ขวาล่างนะครับ กดถัดไป นะครับ อ่าพอกดถัดไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นแท็บมาคำนวณให้แล้วก็เช็คดูทีว่ามันถูกต้องไหมนะครับ นะครับแถวหนึ่งก็คือรุ่นสองห้าห้าแถวสองก็คือ รุ่นสองสี่สองนะครับเช็คยอดว่าถูกต้องไหมนะครับรวมกันเงินต้นก็แสนห้าเนาะแล้วก็บวกกับดอกเบี้ยนะครับ อันนี้ถูกต้องนะครับ ข้อรวมก็จะเป็นในแถบสีเทานี้ อ่าแต่ในข้อควรระวังนะครับ กรณีที่เรามีการแก้ไขนะครับ นะครับ เราไปลบนะครับตัวยอดรวมนี้มันอาจจะ error นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรสุดท้ายเนี่ยถ้าเราใส่ยอดถูกต้องเนี่ยนะครับ หน้าสุดท้ายเนี่ยมันจะกลับมาคำนวณให้ปกติถูกต้องนะครับ อันก็มาดูเอกสารว่าเราแนบครบไหมเสร็จแล้วกดถัดไปได้เลยนะครับ ยืนยันการบันทึกข้อมูลทั้งหมดนะครับ กดไปนะครับอ่านี้เช็คอีกทีนึงนะครับ สองยอดครบนะครับ พร้อมด้วยอัตราดอกเบี้ย นะครับ กดขอรับนะครับ กดขอรับนะครับร้อยละเท่าไหร่ห้านะครับร้อยละห้าเท่ากันนะครับ กดต่อปีนะครับ ต่อปี แล้วก็ข้างบนลืมติ๊กด้วยว่าไม่มีประกันนะครับเราเป็นหุ้นกู้ไม่มีประกันนะครับ กดตรวจสอบข้อมูลนะครับ อ่าเช็คเรียบร้อยนะครับ ไล่ดูให้ครบว่า ถูกต้องไหมนะครับ มาถึงหน้า แถวสุดท้ายนะครับช่องทางการจัดส่งเอกสารนะครับมีอีเมลนะครับหรือว่าส่งตามที่อยู่ที่เรากรอกไว้ข้างต้นนะครับ ในคนที่ไม่ได้มีการเช็คอีเมลเนี่ยนะครับต้องระวังนะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าไปดูอีเมลบ่อยเพราะว่ากรณีที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์เนี่ยแจ้งมาว่าเอ๊ะมีการค้าน ในการขอยื่นรับชำระหนี้เราเนี่ย กรณีที่เราไม่เช็คอีเมลเราอาจจะพลาดตรงนี้นะครับถ้าจะเอาให้ปลอดภัยเราส่งเป็นที่อยู่ที่ต้องการให้จัดส่งเอกสารนะครับหรือว่าที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่เช็คอีเมล นะครับผมลืมบอกไปนะครับ อีเมลเนี่ยบางทีมันจะส่งอยู่ใน junk box นะครับ นะครับอันนี้ผมติ๊กอยู่ที่ที่อยู่ตามทะเบียนราษฎร์นะครับส่งคำขอนะครับ กดตกลง อ่าเรียบร้อยอันนี้จะถึงขั้นตอนการชำระเงินนะครับ ก็กดไปที่ใบแจ้งยอดชำระเงินนะครับ แล้วก็กดชำระค่าธรรมเนียมนะครับ ผมแนะนำว่าทำให้จบไปเลยนะครับคือสแกนผ่าน คิว อาร์ Code นะครับสองร้อยบาทนะครับไม่ต้องไปปริ้นสลิปแล้วก็ไปจ่ายทีหลังเดี๋ยวมันลืมเดี๋ยวมันจะ ยื่นไม่สำเร็จนะครับ นะครับเพราะว่าคนที่จะต้องการจ่ายทีหลังเนี่ยต้องไปดาวน์โหลด bill payment ที่ทางซ้ายล่างนะครับกดเข้าไปดูก็จะมีบิลมาเนี้ยต้องไปจ่ายที่ธนาคารนะครับ ผมไม่แนะนำวิธีนี้เพราะเราอาจจะลืมเราสแกน คิว อาร์ Code จ่ายสองร้อยบาทให้จบไปเลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันการชำระเงินนะครับ อ่าผมจะสุดแค่ขั้นตอนแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวระบบมันจะล็อกไม่ให้ผมแก้นะครับในการสอนครั้งต่อไป นะครับ ผมก็จะกลับไปที่สไลด์นะครับ อ่า อ่าหลังเราจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ท้ายสุดเนี่ยเราต้องไปกดยืนยันเรื่องของการจ่ายเงินด้วยซอกมีความสำคัญมากไม่งั้นมันทำธุรกรรมไม่สำเร็จนะครับ พอทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราสามารถเข้าไปดูในแถบติดตามติดตามสถานะเนี่ยมันจะยังไม่สามารถกดอะไรได้เลยในวันแรกนะครับ ต้องรออีกหนึ่งวันนะครับ ถึงจะเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้ เราสามารถแก้ไขข้อมูลกี่ครั้งก็ได้นะครับนะครับ กดตรงนี้นะครับ ติดตามสถานะนะครับ นะครับ ซึ่งไม่ต้องตกใจวันแรกมันจะยังกดอะไรไม่ได้เลยนะครับ มันสามารถเข้าไปแก้ได้ต้องรออีกหนึ่งวันนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเนี่ยผมแก้หลายครั้งมากลองผิดลองถูกนะครับ มันก็จะขึ้นมาเต็มเลยนะครับ แก้ครั้งหนึ่ง สอง สามนะครับนะครับ จะมีปุ่มแก้ไขข้อมูลอยู่ที่ขวาบน สามารถแนบเอกสารเพิ่มได้ นะครับ แก้ข้อมูลได้หมดนะครับ แล้วก็มันก็จะมีช่องใบเสร็จที่เราปริ้นมาเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็สำคัญเราเก็บไว้ ใบเสร็จก็คือ สองร้อย บาทที่เราจ่ายไปนะครับ นะครับ ยี่สิบสอง นี่คือเลขรายหนี้ที่ผมได้มานะครับ นะครับ ผมยื่นคนแรกๆเลย จะมีเจ้าหนี้รายอื่นที่เขายื่นก่อนหน้านี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ก็รออีกประมาณ หนึ่ง วันนะครับ ระบบก็จะสร้าง อ่า ฟอร์ ยี่สิบ มาให้นะครับ เราก็ต้องกดเข้าไปดูนะครับ อันนี้เป็นอันที่สำคัญมาก ต้องมีตัวนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะบอกว่าเราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่มีถือว่าไม่สำเร็จนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ตัวนี้นะครับ นะครับ ฟอร์ ยี่สิบ มี สาม หน้าประกอบด้วย สาม ใบนะครับ ก็คือใบหน้าที่มีตาคุดก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ มีมูลหนี้ที่เราได้นะครับ ใบที่สองนะครับ อ่า ใบที่สองก็จะเป็นใบเกี่ยวกับ ตารางเกี่ยวกับคำนวณหนี้นะครับ แล้วก็ใบที่สามก็คือ ใบที่แนบเอกสารนะครับ ยอดเงินเป็นศูนย์นี่ปกตินะครับ ต้องเป็นศูนย์เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าหนี้มีประกันนะครับ อ่า อันนี้ใบเสร็จนะครับ สองร้อย บาทที่เราได้มานะครับ ครับ ก็ถ้ามีคำถามสงสัยก็สามารถถามในกลุ่ม ไลน์ ได้นะครับ หรือว่าปรึกษาได้ตลอดนะครับ ขอบคุณครับ